ทัด ได้มากบ้างน้อยบ้าง คืออะไรบารมีที่เรามาเนี่ยมานี่เราก็ ทานบารมีเราก็มีละมาสละ ค่ารถค่าลา สำคัญที่สุดคือสละกิเลสเนี่ยให้ทานกิเลสไป ชนะกิเลสได้เนี่ย มันเป็น ได้บุญมหาศาล แทนที่เรายังอยากจะนอนต่อเราก็ไม่ได้ไม่ได้ วันนี้ เรานัดว่าจะมาปฏิบัติมานี่เราก็ได้สัจจะบารมีละ ทานนอกจากทานบารมีมาถึงตรงนี้เราก็มีศีลฉับพลันเรียกว่ารักษาศีลอัตโนมัติ เราก็ได้อย่างคือศีลบารมี แล้วเราก็มาถึงปุ๊บเราก็ได้เนกขัมมะบารมีเนกขัมมะแปลว่า เอาออกก็คือเอาอะไรเอากิเลสออกจากใจของเรานี่แหละ ถ้าเราไม่เอาออกกิเลสออกจากใจเรามานั่งไม่ได้ พอเรายังเออกิเลสมันจะบอกแล้วนอนต่อดีกว่านะอย่าไปเลยเสียเวลาหลับเสียเวลานอนไปก็เหนื่อย แต่เราอะเอากิเลสออกจากใจได้ เนี่ยเรามาปฏิบัติแบบ นั่งสมาธิเนี่ยเราคือเราสามารถ เอ่อมานั่งปฏิบัติอย่างที่เขาบอกว่าเนกขัมมะบารมีก็คือ มาสร้างบุญบารมีให้มันเพิ่มขึ้นนะเอากิเลสออกจากใจ พอเราเอากิเลสออกจากใจมาความสุขเราก็มีเพิ่มขึ้น นอกจากมี มีทานมีศีลมีเนกขัมมะแล้วตอนนี้เราก็จะมีอะไร มีเมตตาบารมี ตลอดเส้นทางมา เราก็มีเมตตา มีเมตตามีสัจจะ มีอธิษฐานบารมีเราก็ ตั้งใจไว้แล้วว่าจะต้องมาให้ได้ เราก็มีความขันติบารมีมีความอดทน ต่อ ความลำบากบางคนก็เหนื่อยมากแต่ก็มีความอดทนที่จะมาปฏิบัติมา มานั่งสมาธิมันมันไม่ใช่ง่ายๆนะที่เราจะเอากิเลสออกจากใจเนี่ย การที่เราจะมาได้บารมีถึง สิบอย่าง เราได้ บางอย่างเราก็ได้เยอะบางอย่างเราก็น้อยแต่เราก็จะได้ครบนะ เรามีสัจจะที่จะมาปฏิบัติมามีความมีขันติมีความอดทน แม้เราอธิษฐานว่าเออเราจะตั้งใจมาแล้วนะเห็นไหม เนี่ยเราก็ได้ครบทั้งสิบอย่าง บางอย่างเราได้เยอะบางอย่างได้น้อยก็ไม่เป็นไร ก็ขอโมทนาบุญกับทุกคนด้วยที่มา ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติ การที่เรามาปฏิบัติอย่างเงี้ยจุดมุ่งหมายของเราคืออะไร การมาปฏิบัติ เพื่อมา ให้เกิดน้อยชาติที่สุดเราเนี่ยเรามาถูกทางแล้วมาทางมรรคแล้วมาทางเนี้ยเรารู้ว่าทางเนี้ยมา ปฏิบัติเนี้ยได้มรรคได้ผลตามทางของพุทธเจ้าคือปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปด ตอนนี้เรามีความ อดทน เราตอนนี้เรามีทุกคนมีอิทธิบาทสี่มีฉันทะพอใจที่จะมาปฏิบัติ วิริยะเรามีความอดทนในการต่อกิเลสทั้งหลายมีความอดทนต่อ ความพยายามนั่งเราก็พยายามนั่ง พยายามมารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก มีฉันทะวิริยะมีจิตตะ เราเอาใจใส่ในการปฏิบัติว่าเออต้องแบบนี้แบบนี้นะ เราวิมังสาเรามาไข้ควรเอ๊ะทำไมเรายังปฏิบัติไม่ได้มันเพราะอะไร เห็นไหมเราก็มีเราต้องมีอิทธิบาทสี่ตลอดเวลา พวกเรามาปฏิบัติเนี่ยเราอย่ามาปฏิบัติ แต่คิดว่ามาเช้ากันเนี่ยทุกคนตั้งใจหมดเห็นไหม ต้องมีความมีขันติ มีความอดทนนะตั้งแต่ สละกิเลสออกไปจากใจของเราเราถึงจะมาปฏิบัติได้ถ้าเรายังมีกิเลสอย่างเงี้ยเราไม่สามารถมาได้ เราก็มาดูมาถึงก็มารู้อะไรมารู้ลมเข้ารู้ลมออก คนที่ยังทรงฌานไม่ได้ก็มารู้ลมก่อน หายใจเข้าไปยาวก็รู้หายใจออกมายาวก็รู้หายใจเข้าไปสั้นก็รู้ หายใจออกมาสั้นก็รู้เห็นไหมหายใจเข้าพูดหายใจออกโธ ใหม่ๆทำแบบเนี้ย แล้วใจจิตเรามันจะสงบลงสงบลงจากที่เรา มานั่งนั่งปุ๊บคิดนู่นคิดนี่ฟุ้งไปทั่วเราก็ดึงกลับมารู้ลมหายใจอย่าไปโกรธมันอย่าไปโมโหมันยิ่งเราโมโหมันเห็นไหมมันยิ่งได้ใจละเห็นไหม กิเลสตัวเนี้ยเราอย่าไปยอมแพ้มันเราจะเออทำไป คิดเรื่องอื่นเราก็ดึงกลับมาคิดเรื่องอื่นก็ดึงกลับมาแค่เนี้ย ถ้าเราไปโมโหทำไมไม่ได้สักทีเห็นไหมเข้าทางมันเลย เห็นไหม ไม่นอกจากไม่ได้อะไรเลยก็โทสะเต็มๆเลยนอกจากจะโลภะแล้วก็มีโทสะ ไหมแต่เราได้เมื่อไหร่ช่างมันแต่เราพยายามจะรู้ลมให้ได้มากที่สุด หายใจเข้าไปยาวก็รู้หายใจออกมายาวก็รู้หายใจเข้าไปสั้นก็รู้หายใจออกมาสั้นก็รู้รู้แค่เนี้ยรู้ลมเข้ารู้ลมออกเดี๋ยวมันจะสงบของมันเอง มันมีทางของมันเราต้องเข้าใจอย่างเนี้ย การปฏิบัติเนี่ยมันมีทางของมันนะรู้ลมเข้ารู้ลมออกเนี่ยไปคิดอื่นก็ดึงกลับมาคิดอื่นก็ดึงกลับมาอย่าไปโกรธมันอย่าไปโมโหมันอย่าไปคิดว่าเราไม่มีบุญเราไม่มีวาสนา การเกิดเป็นคนเนี่ยถือว่ามีบุญที่ได้เกิดมาเป็นคนยิ่งเรามาเป็นเกิดมาเป็นคน แล้วได้มาปฏิบัติธรรมโอ้โหเรายิ่งมีบุญใหญ่ มีเกิดมาในพุทธศาสนา ทำไมรู้ธรรมของพระพุทธเจ้า มีสงฆ์สาวกพระพุทธเจ้ามาบอกมาแนะนำเราในการปฏิบัติอย่างเงี้ย แล้วเราไม่มีบุญตรงไหนอะเห็นไหมคนเรายังดีกว่าคนหลายล้านคนเห็นไหมที่บุญเรามากกว่าเขาเยอะ บุญนี่คือความสุขบุญเนี่ยไม่ใช่ว่าจะต้องรวยเกิดมา รวยไอ้นั่นก็อีกอย่างหนึ่ง บุญจากการไอ้นั่นคือ คนที่เกิดมารวยเขาก็มีบุญของเขาเพราะเขาสร้างบุญแต่ชาติปางก่อนเขาให้ทานมาเยอะ แต่เราอ่ะ ให้ทานมาเราก็ไม่ใช่บุญคือความสุขนะเราบาง บางคนเนี่ยไม่ต้องบางคนรวยกว่าเราเยอะแยะแต่เขาไม่มีความสุขนะ ถามว่าเรามีกินมีใช้มีการมีงานทำ กับคนที่เขารวยมากๆนะแต่เขาไม่ได้มาปฏิบัติเนี่ยถามว่าใครบุญเยอะกว่ากัน เพราะฉะนั้นเราอย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจบางคนว่าไม่มีบุญไม่มีวาสนาเกิดมาลำบากแล้วเกินจนแล้วเกินเห็นไหมเกิดแม้ถึงแม้เราจะจน เรายังมีการมีงานทำ มันยังเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวได้ แล้วเราได้มาปฏิบัติธรรมอย่างเนี้ยแล้วถามว่าเราบุญน้อยตรงไหน แต่บางคนเข้าใจผิดโอ้จนแล้วเกินบุญน้อยเห็นไหม นั่นอ่ะคือชาติก่อน เราให้ทานมาน้อยชาตินี้เรารู้ละ ทานศีลภาวนาเห็นไหม แล้วจะไปไหนอ่ะเห็นไหม หนทางของเราอ่ะ ทางข้างหน้าเรารู้เห็นหนทาง เรามองทางออกเห็นไหมทางเรา ยังมีลาดยาง แต่คนที่เขา รวยจริงแต่เขาไม่ได้ปฏิบัติเห็นไหมหนทางของเขาอ่ะ ยังเป็นลูกรังอยู่บางคนยังไม่ได้ถางหญ้าเลยแต่เรารู้ละตอนนี้เรารู้หนทางแล้วเออ ครูบาอาจารย์เขาไปทางไหนตอนนี้เรารู้ละเราตามตามไปแต่คนพวกนั้นน่ะ ถึงเราก็รวยจริงเห็นไหมเขามีบุญเยอะจริงเห็นไหมแต่บุญในการปฏิบัติเขาไม่มีเลย แต่เราเนี่ยถึงแม้เราจะในจนจนในด้าน สัมมาอาชีวะในการ ในการดำรงชีวิตอยู่แต่เราก็ไม่ได้ว่า สิ้นหนทางเห็นไหมคนเราพุทธเจ้าก็ตรัสไว้แล้วการทำมาหากินเนี่ย มันก็สำคัญเราก็ดู เพราะว่าเนี่ยการทำมาหากินเนี่ยจะทำให้เราเออ มีความสุขในด้าน การใช้ชีวิตเนี่ยเราก็มีการมีงานทำ แต่เราก็สละเวลามาปฏิบัตินะบางคนรวยกับเราเยอะแยะไปหมดเห็นไหม เขายังไม่มาปฏิบัตินะ ยิ่งรวยมากก็ยิ่งโลภมากเห็นไหม เนี่ยเราดีกว่าคนอื่นแบบหลายล้านคนเลยที่มาปฏิบัติ เนี่ยเรามาดูสิเวลาเนี้ยคนอื่นเขายังนอนอยู่เลยแต่เรามานั่งสมาธิเรามานั่งปฏิบัติแล้ว เราบุญน้อยกว่าเขาตรงไหนเรามีทางเรากำลัง อยู่ในลู่และอยู่ในลู่ทางและที่มี พุทธเจ้าเดินนำไปละรุ่นพี่เราก็เดินตามไปพุทธเจ้าเขาถึงเส้นชัยแล้ว แต่เราอ่ะยังเดินตามอยู่ถ้าเราไม่ไม่ปฏิบัติ เนี่ยเรามาสู่หนทางแล้วเราตามเราตามครูบาอาจารย์ไปละตามรุ่นพี่ไปละตอนนี้ ทางที่เขา ถางให้เราแล้วตอนนี้เราเดินสบายๆเห็นไหม เราดีกว่า รุ่นก่อนๆที่เขาต้อง ค่อยๆถางไปแต่ตอนนี้เรารู้หนทางแล้ว เราก็ปฏิบัติตามไปเดินตามไปเรื่อยๆอย่าหยุดเดิน ตอนนี้เรารู้จักทางแล้วว่าเออเราต้องเดินยังไงเห็นไหมเราไม่ได้แวะกลางทาง ถ้าเราไม่แวะกลางทางเห็นไหมเราเดินไปเรื่อยถึงแน่นอน การปฏิบัติเนี่ยอย่าอย่าอย่าละล้าละลังบางคนนะเอามั่งทำมั่งไม่ทำมั่งอย่างนั้นเนี่ยเรียกว่าละล้าละลังแล้วจริงไม่จริงจริงไม่จริง การตัดกิเลสเนี่ยต้องตัดให้มันเด็ดขาด บางคนเนี่ยตัดไม่ขาดตัดไม่เออยังเสียดายกิเลสอีกเห็นไหมมัน ตัดกิเลสเนี่ยฆ่ากิเลสเนี่ยเป็นบุญมหาศาลฆ่าอย่างอื่นเนี่ยเป็นบาปหมด ฆ่ากิเลสเนี่ยเป็นบุญเราอย่าไปตามใจกิเลสมันมากบางคน แบบนี้แบบนี้เออไปซะหน่อย เพื่อจะ รอก่อนนะอีกหน่อยอีกหน่อยเห็นไหมตายไปแล้วทำยังไง บางคนเนี่ยเอาปฏิบัติ ปฏิบัติมั่งไม่ปฏิบัติมั่งเลาะๆแหละๆเห็นไหม เอากิเลสออกเอากิเลสเข้าเอากิเลสออกเอากิเลสเข้าอยู่นั้นแล้วเมื่อไหร่มันจะสำเร็จเมื่อไหร่มันจะบรรลุธรรม เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวดึงเข้าเดี๋ยวดึงออกมาเอาปะเอากิเลสออกไปละอ่าเอาเสียดายมันเอากลับเข้ามาอีก เมื่อไหร่มันจะได้มรรคได้ผล แล้วเมื่อไหร่เมื่อไหร่มันจะ สำเร็จเมื่อไหร่มันจะไม่ใช่ว่ามันเสียเวลานะชักเข้าชักออก เอาดีไม่เอาดีให้มันตัดสินใจไปสักทางนึง ทางไหนดีเอาปฏิบัติตามไม่ใช่ว่าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตายไปแล้วทำยังไง อายุก็มากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเราไม่รู้ว่า ความตายจะมาหาเราเมื่อไหร่รอก่อนรอก่อนเกิดตายไปแล้วไม่ไม่ได้มรรคไม่ได้ผลเลยมันเสียเวลาเปล่าในการปฏิบัติมา ทำมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ยแม่งก็มันเป็นอะไรที่เสียเปล่าเสียเวลาเวลา เสียเวลาจริงๆเห็นไหมทำมาบางคนห้าปีสิบปีแล้วยังไม่ได้อะไรเลยกิเลสยังเต็มอยู่เลยคิดว่าเอา กิเลสนึกว่าเอาพอละอ่ะกิเลสมันก็ล่อใจเราตลอดเวลาอยู่ที่ใจเราอย่างเดียวเลยว่าเราจะหวังมรรคหวังผลจริงหรือเปล่า เราต้องการมรรคผลจริงหรือเปล่า ไม่ต้องมาคิดว่าอ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเห็นไหม ไม่ใช่ว่าคนแก่จะตายก่อนคนหนุ่มเสมอไป หรือคนแก่เนี่ยไม่ใช่ว่าจะบางคนยังอายุไม่เยอะละตายไปละเห็นไหมตายไปก็ไม่ได้ปฏิบัตินะตายไปก็คือจบละเห็นไหมไป จับใบแดงใบดำใหม่ว่าเออจะขึ้นหรือจะลง จะปฏิบัติ บางคนเนี่ยปฏิบัติมั่งไม่ปฏิบัติมั่งเห็นไหม พอมันถึงเวลามันเสียเวลาเปล่า ตั้งใจหน่อยตั้งใจปฏิบัติหน่อยมีความอดทนหน่อย กิเลสเนี่ยเราเล่นกับมันไม่ได้นะมันเอาเราตายเลยนะตัวเนี้ย ถ้าเราไป เผลอไปแป๊บหนึ่งเห็นไหม มันมันก็ เราไม่อยากปฏิบัติละอยากจะไปบางคนนะ ไปกินของอร่อยชอบกินเห็นไหมมันก็จะกิเลสตัวเนี้ยเห็นไหมมันจะมาทดสอบเราตลอดว่าใครติดตรงไหนเห็นไหม บางคนอย่างเงี้ยชอบมีความโลภเห็นไหมมันก็จะมีให้เราโลภตลอดอ่ะมันก็จะมีเหตุให้เราโลภอ่ะบางคนชอบกินเห็นไหมมันก็จะพาเราไปกินนะตรงนู้นตรงนี้ตรงนู้นอร่อยตรงนี้อร่อยบางคนชอบเที่ยวเมื่อกี้เลยต้องมีที่เที่ยวใหม่ๆนะตรงเนี้ยเห็นไหมบางคนชอบกินอ่ะร้านไหนเปิดใหม่ไปหมด เห็นไหมนี่คือมันก็จะทดสอบเราเป็นอย่างๆบางคนชอบเที่ยวก็จะไปเที่ยว คนชอบกินก็จะไปกิน เห็นไหม จนกว่าเนี่ย เราต้องทำใจให้เราให้ได้ใจเราเนี่ยเราต้อง อ่าพิจารณาตลอดเลยว่าที่เราไปกินเนี่ยที่เราไปเที่ยวเนี่ยมันเพราะอะไร ที่เราต้องมีความโลภเนี่ยมันเพราะอะไร เอาไปได้ไหมตรงเนี้ย บางจริงๆอ่ะความสุขก็คิดว่าการไปกินไปเที่ยวนี่คือความสุข แต่จริงๆอ่ะความสุขอ่ะมันอยู่ที่ลมหายใจเราอย่างเดียว คนที่ทำแบบนี้เนี่ยแสดงว่าทรงฌานยังไม่ได้คนทรงฌานก็ไม่อยากจะไปไหน เพราะทรงฌานดูลมเข้าลมออกแล้วจิตสงบเนี่ยนี่คือความสุข ความสุขที่แท้จริงมันอยู่ตรงนี้เอง ความสุขที่ไม่ไม่หวังลาภสักการะไม่หวังอะไรเลยดูลมเข้าลมออกเนี่ยทรงฌานหนึ่งให้มันเป็นปกติ ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่เราจะรู้ว่าเอาฌานหนึ่งมีความสุขขนาดนี้เห็นไหมฌานสองยิ่งสุขกว่า ฌานสามสุขมากขึ้นฌานสี่ยิ่งสุขมากขึ้น หมายถึงอุเบกขาเฉยเห็นไหมไม่สุขไม่ทุกข์ สุดท้ายยกจิตขึ้นมาวิปัสสนาญาณเราจะรู้เห็นตามความเป็นจริงเห็นไหมคนที่ยังติดอยู่ในกิเลสอยู่เนี่ยเพราะยังไม่ถึงจุดนี้พยายามให้มันถึงจุดนี้เราจะรู้เลยว่าพอมาถึงจุดนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าโอ้โหความสุขมันอยู่ที่เราจิตเราสงบนี่เอง เห็นไหมพระพุทธเจ้าตรัสกิเลสเป็นเหตุแห่งทุกข์บางคนเนี่ยชอบไปเที่ยว เสียเวลาเวลาอดหลับอดนอนกลับมาก็เพลียก็เหนื่อยเห็นไหมแต่เรามานั่งสมาธิเนี่ยยิ่งเราสงบเท่าไหร่เห็นไหมความสุขยิ่งมาเท่านั้น เราไม่มีการเหนื่อยไม่มีการเพลียเลย เนี่ย แค่นี้เองอยู่ที่เราพยายามทรงฌานให้มันได้นะ บางคนเออไม่ได้ฌานเก็บไว้ก่อนทำยังไงก็ไม่ได้มันก็มาวางอารมณ์ไม่ถูก ไม่ใช่นั่งปุ๊บอาจจะเอาฌานให้ได้จะเอาทรงฌานให้ได้มันไม่ใช่ มันต้องมีความอดทนต้องมีความ มีขันติเห็นไหมความอดทนนี่แหละบางทีนั่งไปแป๊บๆโอ้ไม่เอาละเมื่อย ไม่เอาละปวดนั่งไปก็คิดไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้คนชอบเที่ยวก็คิดแต่เรื่องเที่ยวคนชอบกินก็คิดแต่เรื่องกินนะ คนเจ้าชู้ประตูดินก็ชอบคิดเรื่องความเจ้าชู้เห็นไหมคนชอบกินเหล้าเมายา อดทนหน่อยนึงตอนนี้ปฏิบัติธรรมนะ งดไปก่อนเห็นไหมพอ กิเลสมันมานะไปกินดีกว่านะไปเข้าบาร์ดีกว่าไปกินร้านอาหารไปกินเหล้าดีกว่ามีความสุขดีกว่ามันนั่งเฉยๆ เห็นไหมกิเลสมันก็ ยั่วยุเราตลอดเวลา แสดงว่าเรานี่แย่มากแล้วปฏิบัติมาตั้งนานยังไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าเราไปยึดกับกิเลส เราถือกิเลสเป็นใหญ่ ทำไมเราไม่ถือพุทธเจ้าเป็นใหญ่ พระพุทธเจ้าเรารู้อยู่แล้วพระพุทธเจ้าเนี่ยโอ้โหท่าน เอาคำสั่งสอนที่ท่านบรรลุธรรมไปแล้วคำสั่งสอนมาปฏิบัติมาสอนเราเนี่ยเรายังไม่เอาอีกเหรอ เรารู้แล้วมันสิ่งดีเรารู้ไอ้นั่นมันเป็นอบายมุขไม่ดีไม่ดีเรายังวิ่งเข้าหามันเอง เราเป็นคนโง่หรือเราเป็นคนฉลาด ให้ไปคิดพิจารณาดูว่ามันจริงไหม เราต้องเอาคำสั่งสอนพระเจ้ามาเป็นเป็นฐานยึด ประการสำคัญที่สุดเนี่ยการทรงฌานนี่สำคัญมาก ตราบใดที่เรายังไม่ได้ฌานไม่ได้สมาธิเนี่ย กิเลสมันหลอกเราได้ตลอด วันไหนที่เราทรงฌานได้ ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ ถึงอุเบกขายกจิตขึ้นวิปัสสนาญาณถึงตอนนั้นเราจะไม่อยากไปไหนละ แต่เราจะถึงจุดนั้นได้เราต้องอะไร เราต้องมีความอดทนมีขันติ กิเลสมันชวนเราไปเอาไม่ไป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 เห็นไหม พูดกับมันหน่อยว่าเออแกอย่ามายุ่งกับฉันนะฉันไม่ไปกับแกนะ แต่นี่มันมาชวนหน่อยโอ้ไปเลย ไปละมามันชวนว่าไปเถอะไปเถอะดีมีความสุขไม่ได้เจอกันตั้งนานละเพื่อนฝูงกัน ไม่ได้เจอกันตั้งนานละอ้าว ไปละเห็นไหม ไปแล้วเป็นยังไงไปมีความสุขหลั่นล้า โอ้โหมีความสุขเหลือเกินเห็นไหมได้ไปเที่ยวไปเตะไป ถูกกิเลสตัวเองเห็นไหมบางคน ปฏิบัติมาไม่เอาละเมื่อย ที่ปฏิบัตินี่หยอกเหยาะแยะแยะพอไปนี่โอ้โห เท่าไหร่เท่ากันเวลาไหนเวลานั่น ไม่รู้สึกอะไรเลยมันมีความสุขเห็นไหม เพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าการปฏิบัติเนี่ย ยังไม่เข้าถึงความสุข เราคิดว่าอย่างอื่นสุขกว่า เห็นไหมเพราะเราไม่ได้มีสมาธิไงเราไม่มีสมาธิเราถึงไม่มีความสุขเราคิดว่าเที่ยวเตะนี่สนุกเห็นไหม ไปตรงนู้นตรงนี้โอ้สนุกกว่า แต่ถ้าเราทรงฌานได้เห็นไหม มันจะมีความสุขมากกว่ากันนะสุขจากการที่ไม่มีกิเลสเนี่ยมันสุขมากที่เราสุขข้างนอกเราคิดว่าสนุกสนานนั่นนะคือ สุขที่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหาทั้งหลาย มันจะมีความสุขแต่ถ้าเรามาปฏิบัติลองดูสิลองดูก่อน พระพุทธเจ้าก็บอกว่ากิเลสเป็นเหตุแห่งทุกข์ เห็นไหมเราดูว่าอย่างคนเนี่ยไปเที่ยวเตะไปต่างประเทศไปอะไรเหนื่อยไหมกลับมาบางคน เจ็บไข้ได้ป่วยมาเห็นไหมกลับมากว่าจะ กว่าจะฟื้นตัวได้บางคนเป็นเดือนสองเดือนโอ้ยังเหนื่อยอยู่คิดถึงแล้วขยาดนะแต่ถามว่าพอหายเจ็บหายป่วยอะอยากไปอีกแล้วเห็นไหมกิเลสมันเป็นอย่างนี้ นั่นคือกิเลส มันเป็นเหตุแห่งทุกข์เราก็จะรู้เลยแต่บางคนเอามีความสุขไปเที่ยวเห็นตรงนู้นตรงนี้ไปเจอในสิ่งที่ยังไม่เคยเห็น เห็นไหมแต่พระพุทธเจ้าบอกให้ อันที่เห็นดีที่สุดก็คือมาเห็นลมหายใจตัวเองเนี่ยจะมีความสุขมากที่สุด หายใจเข้าไปพูดหายใจออกมาโทดูลมเข้าลมออกแค่นี้ ความสุขมันหาได้ง่ายความสุขคืออยู่ที่ลมหายใจของเรานั่นเอง พอเราหายใจเข้าพูดหายใจออกโทจิตเราจะสงบลงสงบลง สงบจนนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายเราจะรู้นั่นคือความสุขที่แท้จริง ความสุขที่ไม่มีอะไรมา มาเป็นสิ่งยั่วเราว่าเออตรงนี้ไม่มีไม่ได้อะไรเลย รู้ลมเข้าลมออกนะจิตเราจะมีความสุขมากสุขจน เรานึกไม่ถึงว่าโอ้แค่นั่งเฉยๆนั่งดูลมหายใจนี่มันความสุขมันก็เกิดได้ ไหมเราลองดูลองทำดูสำหรับคนที่ทรงฌานไม่ได้รอฝึกเอา ค่อยๆ กิเลสมันอะเป็นเหตุแห่งทุกข์เราต้องพยายามพระพุทธเจ้าบอกแล้วกิเลสเป็นเหตุแห่งทุกข์เราดูซิถ้าเราไม่มีกิเลส ใจเราจะสุขแค่ไหน เราต้องค่อย ใจมันไปคิดเรื่องอื่นกิเลสใจเราบอก เราไปเที่ยวหลั่นล้าเนี่ย ถ้าเราตายตอนนี้เราจะไปอยู่ไหน ให้เราคิดอย่างนี้ตลอดถ้าเราตายเราไปอยู่ไหนตรงนี้ ไม่ใช่ว่าเอาปฏิบัติมาละห้าปีสิบปีเออได้ขึ้นสวรรค์แน่นอนตายเห็นไหมมันยังไม่แน่นะตราบใดที่เรายังไม่ได้อริยะ ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป ตายแล้วมีโอกาสที่จะลงนรกนะจะบอกให้ แต่ถ้าเราได้อริยะตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป เห็นไหมเกิดเต็มที่อีกเจ็ดชาติ เหลือสามชาติเหลือหนึ่งชาติเห็นไหมเข้านิพพานไปเป็น ไป แดนที่บรมสุขไม่มีความทุกข์เจือปนอยู่ แล้วเราจะไม่เอาเหรอเห็นไหมเวลาที่เราจะปฏิบัติอ่ะ อีกไม่กี่ปีเราก็ตายกันหมดละเวลาที่เหลือตรงนี้ทำไมไม่ทำให้มันจริงๆจังๆเราก็ไม่รู้อ่ะ ชีวิตเนี่ยเราก็รู้อยู่ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง ให้เราคิดอยู่ตลอดเวลาเราอาจจะตายในวันวันนี้เราไม่ตายอาจจะตายในวันพรุ่งนี้ก็ได้คืนนี้เราหลับไปพรุ่งนี้เราอาจจะไม่ได้ลืมตาขึ้นมาก็ได้ เราต้องคิดอย่างนี้ตลอด ถ้างั้นเราตัดกิเลสไม่ได้นะกิเลสมันเอาเราตายเลยนะถ้าเราไปยอมมัน ชนะมันได้ครั้งหนึ่งแล้วก็โอ้โหโชคดีของเราเนี่ยนะ ไม่ใช่แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร อยากจะเป็นพระตลอดมันไม่ใช่เป็นมารมั่งก็ดี เห็นไหม ไม่ใช่ว่าเอาชนะอะไรชนะกิเลสเนี่ยถือว่า เราเป็นพระนะ ถ้าเราแพ้กิเลสในสิ่งนั้นนะ ต่อไปเราก็จะเป็นมารแหละนะ เป็นมารยังไง เราก็จะไม่รู้ผิดชอบชั่วดีละจะไม่รู้ศีลรู้ธรรม จะไม่รู้อะไรละเห็นไหมเพราะเราเพราะกิเลสเนี่ยมันพาเราไปกิเลสมันไม่พาเราไปในทางดีหรอกกิเลสมันพาแต่เราไปในทางไม่ดี พาไป ในอบายมุข พาเราไปในที่ไม่ดีเราต้องเอาคำสอนพุทธเจ้านี่แหละมาสยบกิเลสพระพุทธเจ้าบอกว่าเราจะตัดกิเลสได้ต้องทำยังไงก็คือมารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกนี่แหละ ให้เรา คิดอยู่ตลอดเวลาเราจะได้มรรคได้ผลเนี่ยก็ดูที่ลมหายใจเราอย่างเดียวเลยตอนนี้คนที่ยังทรงฌานไม่ได้ก็ดูลมเข้าดูลมออกอย่าไปท้อไปถอย คนที่เขาได้ไปก่อนเรานั่นนะเขาทำมานานแล้ว นานมาก คือไม่ใช่ในชาตินี้นะเขาทำมาหลายชาติแล้ว เราอ่ะยังเพิ่งเริ่มต้นใหม่ บางคนเขามาไม่นานเขาก็เออทรงฌานได้เพราะเขาหนึ่งเขามีของเก่าสองเขามีความอดทนบางคนถ้าเรามีของเก่ามาแต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ของเก่ามันก็คือของเก่า แต่ถ้าเรามาทำเพิ่มไปเห็นไหม ของเก่ามันก็จะขึ้นมาบางคนว่าไม่เอาเราไม่มีบุญไม่มีวาสนาของเก่าไม่มี ไปว่าคนอื่นอีกว่าเธอมีของเก่าที่เธอถึงปฏิบัติได้ดีแต่จริงๆไม่ใช่หรอกเพราะตัวเองปฏิบัติไม่ดี ไปโทษคนอื่นอีกไปอิจฉาริษยาเขาอีก ว่ามีของเก่าปฏิบัติได้ดีตัวเองก็มีเหมือนกันทุกคนมาปฏิบัติเนี่ยมีของเก่าหมดแหละแต่ว่าเราจะของใหม่เนี่ยเราจะเติมไปเท่าไหร่ อย่างของเก่าเนี่ยเปรียบเสมือนน้ำครึ่งแก้ว เห็นไหมทุกคนนะบางคนมีของเก่ามาปฏิบัติมาเนี่ยเป็นน้ำครึ่งแก้วนะต้องเติมลงไปบางคนเนี่ยไม่เติมก็มีนะของเก่าก็ยังครึ่งแก้วเหมือนเดิม เราต้องพยายามเติมให้มันเต็มแก้วเห็นไหม นี่ก็คือของใหม่เติมลงไป ทุกคนมีหมดอะของเก่าอะไม่มีของเก่ามาปฏิบัติไม่ได้ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปอย่าไปโทษอย่าไปโทษว่าเราไม่มีบุญไม่มีวาสนาไม่มีของเก่าของเก่าอะเราทำเท่าเขาหรือยังของใหม่เนี่ยเราทำเท่าเขาหรือยัง ของเก่าเราอาจจะเท่ากับเขาแต่ของใหม่เนี่ยเราทำเท่าเขาหรือยัง เห็นไหมให้มาพิจารณาบ่อยๆตรงนี้ ไม่ใช่ว่าโอ้คนนั้นคนนั้นก็ปฏิบัติได้เพราะของเก่าเขาดี เขามาแป๊บเดียวเขาก็ได้มันไม่ใช่มีหมดแหละกันอยู่ที่เราอะปฏิบัติของใหม่เนี่ยเรามีสิทธิ์เต็มที่ของเก่ามันผ่านไปแล้ว ถึงเราจะมีไม่มี แต่ทุกคนน่ะเชื่อว่าทุกคนมีมาหมดที่จะได้มาปฏิบัติเนี่ยถ้าไม่มีของเก่าเนี่ยไม่มาปฏิบัติหรอกอย่างที่เราเห็นทั่วไปอย่างเงี้ย เรียกมาไม่มาหรอกบางทีมาทีสองเดียวไม่เอาเบื่อหน่ายเฮ้ยเบื่อเสียเวลามานั่งไม่เห็นได้อะไรเลยเห็นไหมแพ้กิเลสไป เห็นไหมก็หล่นลงไปละหล่นไปละเพื่อจะไปเวียนว่ายตายเกิดไม่หาที่สุดไม่ได้ แต่พวกเรามาอย่างเงี้ยมาตั้งใจอย่างเชื่อว่าทุกคนน่ะ เห็นไหมเกิดเต็มที่แค่เจ็ดชาติแต่อย่าหยุดเดินนะหยุดเดินก็จบเหมือนกัน ให้เราคิดพิจารณาบ่อยๆตรงเนี้ยดูลมเข้าดูลมอย่าไปคิดอะไรมากใหม่ๆเนี่ยอย่าไปคิดมาก ที่เราไม่ได้กันเพราะเราวางอารมณ์ไม่ถูกนั่งปุ๊บอยากจะได้ไวๆไอ้คนนู้นได้คนนี้ได้ทำไมเราไม่ได้สักทีเห็นไหม เนี่ยกิเลสเต็มๆละ มันจะไปไหนอ่ะ กิเลสเต็มขนาดนี้ มันก็นอกลู่นอกทางปฏิบัติไปพอทรงฌานไม่ได้ก็รู้สึกท้อรู้สึกถอยทำตั้งนานไม่ได้อะไร เนี่ยก็แนะนำไปหมดแล้ว ต้องปฏิบัติยังไงถึงจะได้มรรคได้ผลแล้วปฏิบัติตามหรือยัง ให้ปฏิบัติตามใหม่ๆก็เนี่ยดูลมเข้าลมออกหายใจเข้าไป พูดหายใจออกมาโทอ่า มันยัง อ่ามันห่างไปแล้วก็เนี่ยหายใจเข้าไปพูดหายใจออกมาโทเนี่ยหายใจเข้าไปยาวหรือหายใจเข้าไปสั้น หายใจออกมายาวหรือหายใจออกมาสั้นเนี่ยดูลมเข้าลมออกเนี่ยแค่นี้เองทำง่ายๆไม่ต้องไปทำอะไรมากไม่ต้องคิดมากใหม่ๆเนี่ยเอาแค่เนี้ย หรือคนเก่าที่ยังไม่ได้อะไรก็ทำแค่นี้เหมือนกัน ไม่อย่าไปคิดว่าเราปฏิบัติมาตั้งนานเราต้องได้มากกว่านี้นะไม่ใช่ ถ้าเราตราบใดที่เราทรงฌานไม่ได้เนี่ยเรายังเป็นเด็กอ่อนหัดอยู่ อย่าไปคิดว่าเรา ตรงนี้เราเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ใช่ ทุกคนเน่ะเป็นเด็กมาหมดแหละ การปฏิบัติธรรมของเราก็เหมือนกันการมานั่งสมาธิทุกคนเป็นเด็กหมดอ่ะ เพราะความรู้นั่นน่ะเรายังไม่มีแล้วก็ต้องมาค่อยๆเรียนรู้ไป ค่อยๆปฏิบัติไป สุดท้ายเราก็จบกิจของเราเหมือนคนอย่างเนี้ย บางคนตั้งใจเรียนหนังสือเห็นไหมเทียบในทางโลกเนี่ยเรียนหนังสือตั้งใจเรียนหนังสือเห็นไหมสุดท้ายก็จบป.ตรี ป.โท ป.เอก เราปฏิบัติเหมือนกัน ถ้าเราไม่ปฏิบัติเนี่ยต่อให้เราแก่แค่ไหน เราก็ไม่ได้เรื่องเหมือนกัน ให้ปฏิบัติไป หวังว่าทุกคนคงเอาไปคิดพิจารณาบ่อยๆว่าเอ๊ะ เห็นไหมแสดงว่าอิทธิบาทสี่นี้ไม่มีเลย มีฉันทะพอใจมาปฏิบัติมา วิริยะมีความอดทนพอหรือยัง ส่วนมากไม่ค่อยอดทนหรอก ทำแค่เนี้ยโอ้ทำเยอะมากแล้ว เห็นไหมไปเทียบกับคนที่เขาไม่ได้ทำเรามาปฏิบัติอย่างเงี้ยเราต้องเทียบกับคนที่เขาทำไม่ใช่ไปเทียบกับคนไม่ได้ทำ หวังว่าทุกคนคงไปคิดพิจารณาบ่อยๆว่ามันจริงหรือไม่จริง ว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้มีปัญญาหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เอาจิตหรือความรู้สึกตั้งไว้ที่กลางกระหม่อม เลื่อนความรู้สึกมาที่คอสองข้าง เลื่อนไปตามหัวไหล่ทั้งสอง เลื่อนไปตามโคนแขนทั้งสอง จนถึงข้อศอก เลื่อนไปตามปลายแขนทั้งสอง จนถึงข้อมือ ถึงฝ่ามือ และยกมือขึ้นพนมเราจะแผ่เมตตา